ตู้เราตู้เราตู้เรานี่ตัวนี้เอาละครับ หนึ่งสองสาม ไป Happy New Year ครับทุกคน เย้ มาดูกันนะ ผมเกลือรับปีใหม่ไหม คือยังไงมันออกเป็น assassin อยู่แล้ว เอาล่ะผมมีจริงๆผมมีเอฟเฟกต์ที่เตรียมไว้สำหรับ ทั้งเกลือและไม่เกลือ มาดูกันว่าผมจะได้ใช้อันไหน <laughs> โอเค เฮ้ยขอแบบออกมาอันแรกๆบ้างเลยป่ะมันจะได้มีลุ้นตัวที่สองอ่ะ เฮ้ยขอร้องเถอะ เฮ้ยเฮ้ยโหลดโหลดอ่ะโซเว่นโซเว่น มาแล้วป่ะ
Are you sure about that?
มายัง ยังอีกเหรอ เฮ้ยอย่าอย่ามากระตุกให้หลอกเล่นสิ โอ้ยาวแน่เลยอันนี้ ตัวสุดท้ายแน่เลยเนี่ย อืม ขอร้องขอร้อง ขอร้องมาเร็วๆจะได้ไม่ต้องนั่น ไม่ช็อต อ้า ทรมานทรมานทรกรรม ผมลืมนับไปแล้วเนี่ยว่ามันเท่าไหร่เนี่ย ดูแล้วผมได้เอ่อห้าดาวตัวเดียวแล้วฮะจากสภาพ มันมีแค่ปีเดียวที่ผมเคยได้ห้าดาวสองตัวนะ อันนี้ไหมอันนี้แล้วไหมมาแล้วมาแล้วมันคือมันคือ
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg. Why won't you die? You can't hurt me, Jack. Nanomachine, son. Don't fuck with this senator. Die! Die! Die, you piece of shit!